Hello everybody สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนากับช่วง เอ็น เอ็น ที ชี้เป้าโปรเด็ด วันนี้นะคะหนูนาพามารู้จักกับยางที่เก่าแต่ไม่เก่าเลยนะคะ เป็นยางดันลอป Vantec วี วัน ค่ะ ส่วนคุณสมบัติเด่นนะคะ จะเป็นยังไง จะยึดเกาะถนนไหม จะแข็งแรงไหม จะทนทานไหมนะคะ เราไปชมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้หนูนาก็จะพามารู้จักกับเจ้ายางตัว Dunlop Vantec วี วัน นะคะคุณสมบัติของเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ เราจะมากันในคลิปนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับตัว Dunlop Vantec วี วัน นะคะ เป็นยางสำหรับรถปิกอัพค่ะ แข็งแรงสมบุกสมบันมีการออกแบบให้หน้ายางมีความกว้างเพื่อลดแรงเสียดทานนะคะแล้วก็ดอกยางเนี่ยเป็นแบบบล็อกค่ะ เพื่อที่จะสามารถยึดเกาะบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ทำให้รถไม่สไลด์หรือถลายลงนะคะร่องดอกยางค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถรีดน้ำนะคะ ได้เป็นอย่างดี เน้นการใช้งานแบบทั่วไปค่ะ ไม่ลุยมากส่วนโครงสร้างของตัวตัว Dunlop Vantec วี วัน นะคะ จะเป็นการผสมผสานของวัสดุที่ให้ความแข็งแรง เพื่อให้ตอบรับทุกสภาพถนนค่ะ ได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิว Dunlop Vantec วี วัน แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็หนูนาสามารถสรุปได้เป็น หลักๆเลยของตัว Dunlop Vantec วี วัน เนี่ยว่ามีข้อดีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตัว Dunlop Vantec วี วัน เนี่ยค่ะเขาเป็นยางที่มีราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็เป็นราคาที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปกับตัวยางตัวนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สองค่ะ ตัวนี้หนูนาสรุปได้ก็คือ เป็นยางที่สามารถรีดน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อมีการลุยน้ำอย่างยาวนาน และ ยึดเกาะถนนได้ค่อนข้างดีค่ะ มีความเหนียวหนึบ ไม่มีการบวมน้ำให้เห็นนะคะ แม้จะวิ่งมากกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเลยค่ะ และก็นะคะข้อเสียของเขามีไหม ตัวนี้เราต้องอาลองพิสูจน์ดูในการเปลี่ยนค่ะว่าสิ่งที่หนูนาพูดหรือว่าสิ่งที่รีวิวมาจะเป็นตามที่เรารีวิวไปไหมนั้นนะคะ ขอฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ Dunlop Vantec วี วัน ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนะคะการรีวิว Dunlop Vantec วี วัน นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนะคะที่ เอ็น เอ็น ไท ของเรานะคะ จะมีตัว Dunlop Vantec วี วัน เนี่ยเป็นไซส์ สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบขอบสิบห้า นะคะ จัดโปรในราคาเท่าละ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์มาที่ แอท เก้าหนึ่งแปด บี พี คิว หรือโทรที่ ศูนย์แปดส สอง ห้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ หรือถ้าไม่โทรหรือ add ไลน์ก็สามารถ inbox เข้ามาที่แฟนเพจด้านล่างนี้ค่ะยางบุญกิจ Import Export ยางรถยนต์อุดรธานีค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นนะคะ นุนาจะพาไปรีวิวยางไซส์ไหน ลายไหนหรือว่าอะไรต่อไปนะคะ ก็ติดตามได้ที่แฟนเพจได้เลยค่ะส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ